สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะมาทำการสรุปนะครับสรุปวิเคราะห์ข่าวสารเกี่ยวกับตู้กาชาที่จะมาใหม่นะครับนั่นก็คือตู้กาชาที่จะถึงนี้ก็คือตู้กาชากลางเดือนนะครับตู้กาชากลางเดือนก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับประกาศจากทีมงานแล้วก็คือตู้กาชากลางเดือนนะครับ กาชาคริสต์มาส Snow Dream นะครับจะมาในวันที่ 16 เดือนธันวาตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับก็ จะมาร่วมแจมด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับก็จะมี โดคุงามิเนะริลุกะนะครับฮินาโมริโมโมะแล้วก็มัตสึโมโตะรันงิคุนะครับทั้ง 3 ตัวละครเป็นตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครใหม่สดจากหน้าตู้เลยก็จะเป็นตัวละครที่เป็น ใส่ชุดเทศกาลคริสต์มาสนะครับหรือก็เรียกง่ายๆเป็นตัวละครเทศกาลนะครับทั้ง 3 ตัวละคร ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดตู้มีอะไรบ้างนะครับก็ก่อนอื่นเลยเรามาดูตู้แรกก่อนเลยครับก็คือตู้รวมนะครับตู้รวมที่มีหน้าตู้ครบ3ตัวก่อนที่จะไปแยกตู้นะครับก็ ตู้นี้นะครับก็จะมีด้วยกัน3ตัวตามที่บอกไปข้างต้นนะครับริลุกะโมโมะแล้วก็รันงิคุทั้ง3ตัวละครนี้ก็ มาในวันที่16ที่จะถึงนี้นะครับ16ธันวาหลังบ่าย2โมงเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่27ธันวาคมก่อนบ่าย2โมงนะครับมาด้วยกันนะครับ ทั้ง3ตัวละครเลยแล้วเราก็ จะมาดูเกี่ยวกับตัวละครที่มาร่วมแจมกันนะครับก็จะมีหน้าตา ค่อนข้างซ้ำไปซ้ำมานะครับทั้งหมดนี้ ออกบ่อยเหมือนกันนะครับตัวละครพวกนี้คือมาร่วมบ่อยเหมือนกันนะแต่ผมขาดไป2ตัวนะครับ ขาด2ตัวนี้ไม่นับอันบนนะครับอันเมื่อกี้ผมไม่ได้นับอันบนอันบนนี้ก็คือ เทศกาลคริสต์มาสจากปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะคือตัวละครจากเทศกาลคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นนานาโอะซุยฟงแล้วก็เนลเลียนนะครับทั้ง3ตัวเป็นตัวละครคริสต์มาสปี 2019 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวละครใหม่เนี่ยก็ตามที่เห็นนะครับริลุกะ แล้วก็โมโมะกับ มัตสึโมโตะนะครับทั้ง3ตัวละครก็เป็นตัวละครใหม่เพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากได้ให้โฟกัสแค่หน้าตู้พอนะครับตัวที่เหลือเดี๋ยวมันก็รีเก่ามาเดี๋ยวมันก็รีกลับมาเราไม่จำเป็นต้องไปเน้นหานะหาแค่3ตัวนี้ก็พอนะครับถ้าเกิดอยากจะเปิดกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของอัตรานะครับอัตราการได้ตัวละครเปอร์เซ็นต์นะครับเกี่ยวกับตู้กาชานะครับก็ ทุก step นะครับอยู่ที่ 6% หมดเลยก็เป็น step ที่สูงพอสมควรนะครับ 6% นะครับแล้วก็ step ที่ 1 6 11 กับ 16 เนี่ย จะลดเหลือ 150 ลูกแก้ววิญญาณนะครับลดมา 100 นะครับแล้วก็ 2 7 12 17 จะลดมา 50 ลูกแก้ววิญญาณก็อยู่ที่ 200 ลูกแก้ววิญญาณในการเปิดต่อครั้งนะครับ ที่เหลือเนี่ยครับที่แตกต่างจากนี้ไปก็จะเป็น 250 หมดเลยนะครับแล้วก็พิเศษ สุดๆนะครับก็จะเป็น step ที่ 5 10 15 แล้วก็ 20 นะครับที่จะการันตีตัวละคร5ดาว 1 ตัวนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ดวง ของคนที่เปิดนะครับว่าจะได้ตัวไหลหน้าตู้หรือหลังตู้นะครับหรือจะหลุด rate เลยก็มีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลย ตัวละครตัวแรกนะครับ โดคุงามิเนะนะครับลิลูกะเผ่ามนุษย์นะครับเขาเป็นเผ่ามนุษย์เป็นสาย SP นะครับเป็นตัวละครสายสีส้ม แล้วก็เป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับ skill ของลิลูกะเนี่ย ท่า1ท่า2ท่า3หรือโจมตีปกติเนี่ย จะเป็นมีโอกาสนะให้อีกฝ่ายติดแช่แข็งได้นะครับ ตัวละครตัวนี้แล้วก็เป็นตัวละครตามที่ผมบอกตีระยะไกลตัวละครตีสายสีฟ้า เป็นผู้สังหาร Hollow นะครับ Killer Hollow ตี Hollow แรงขึ้นทำให้ตายของเขาเนี่ยทำความเสียหายให้อีกฝ่ายแล้วก็แช่แข็งอีกฝ่าย 100% นะครับ 100% เลยในการติดแข็ง ส่วนลิงก์ของเขานะครับเป็นลิงก์ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าลด cooldown สูงสุดถึง 14% นะครับสูงสุดแล้วนะครับในบรรดาลด cooldown ส่วน ability ที่ได้สำหรับตัวเขานะก็จะมีเพิ่มความเสียหายจากโจมตีปกตินะครับ 20% เพิ่มความเสียหายจาก skill 20% เพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายทำให้ตาย 40% นะครับแล้วก็เพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกติเมื่ออีกฝ่ายติดแช่แข็งนะครับบวกไปอีก 5 วินะครับก็ตามที่บอกไปว่าทุก skill ของเขา นะครับจะมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดแช่แข็งนะครับส่วนไม้ตายคือติด 100% นะครับก็เราจะเพิ่มวินาทีที่เขาติดแข็งให้นานขึ้น 5 วินะครับแล้วก็เพิ่มอัตรานะครับ สามารถทำให้ Hollow นะครับ Hollow ตัวละคร Hollow สีม่วงนะครับมีโอกาสติดแช่แข็งได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับก็คืออีกฝ่ายติดแข็งได้ง่ายขึ้นนะครับต้องเป็น Hollow แล้วก็สีม่วงนะครับถึงจะติดง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มหลบฉุกเฉินอีก1ครั้งนะครับก็ ability ก็พื้นๆนะครับเป็น ability ที่ปกตินะครับตัวละครตัวเขาผมดู gameplay มาแล้วนะครับ skill ถือว่าค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่นะครับ skill 1 2เนี่ยคล้ายๆกันนะครับคือยิงไปข้างหน้าระยะก็ ไม่ได้ไกลมากนะครับจากที่เห็นนะครับก็คือค่อนข้างโอเคด้วยครับไม่ถึงกับ แคบนะครับกว้างอยู่เหมือนกันท่า1ท่า2ใช้ได้อยู่แล้วก็ท่า3ก็ ระเบิดจอนะประมาณนั้นสำหรับลิลูกะนะครับก็ถือว่า skill ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นมัตสึโมโตะนะครับมัตสึโมโตะรันงิคุ เป็นเผ่ายมทูตนะครับเป็นตัวละครสีเขียวนะครับตัวละครสีเขียวเป็นสาย SP นะครับเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะครับเป็นตัวละครตีระยะประชิดตัวละครตีสายสีแดงนั่นแหละครับตัวละครตีระยะประชิดแล้วก็เป็นผู้สังหาร เอสปาดานะครับก็ส่วนมากจะเอาไว้ลงพวกดัน กิลนะครับดันกิลหรือหอคอยลงบอสพวกนี้มากกว่าเพราะว่าเกมนี้ยังไม่มี monster ที่เป็นเอสปาดานะครับจะมีแต่เป็นพวกบอสทั้งนั้นเลยที่เป็นเอสปาดา ถ้าไม้ตายของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดให้ทีมเรานะครับแล้วก็ทำให้ฝ่ายติดเหน็บชาได้นะครับผมลืมบอกไป มัตสึโมโตะเนี่ยเหมือนกับลิลูกะนะครับท่า1ท่า2ท่า3แล้วก็ตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดเหน็บชานะครับมีโอกาสทำให้ฝ่ายติดเหน็บชาส่วนไม้ตายก็ติด 100% แล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วย ลิงก์ของเขานะครับจะลด cooldown เพียงแค่ 12% นะครับก็ถือว่าสูงสำหรับ6ดาวนะครับแต่ยังไม่สูงที่สุดเพราะสูงที่สุดก็คือ 14% ability ที่เขาจะได้นะครับก็จะมีเพิ่มความเสียหายจากโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหายจาก skill 20% นะครับเพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายอีก 40% แล้วก็เพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกตินะครับอีก 5 วิถ้าเกิดอีกฝ่ายติดช็อตนะครับก็เพิ่มไปเลยอีก 5 วิเมื่อศัตรูติดช็อตนะครับหรือเรียกกันว่าติดเหน็บชาแหละจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มนะครับอีก 20% ลดค่าป้องกันแล้วก็จำนวนลมฉุกเฉินบวกอีก1ครั้งไอ้ลดค่าป้องกันเนี่ยคือถ้าไม่ตายผมบอกไม่ครบนะถ้าไม่ตายถ้าเกิดเราปลด ability นี้แล้วเนี่ยเราใช้ถ้าไม่ตายปุ๊บเพิ่มเลือดให้ทีม อีกฝ่ายติดช็อตแล้วก็ลดค่าป้องกันให้อีกฝ่ายด้วยนะครับไอ้นี้จะมาใช้กับถ้าไม่ตายนะสำหรับ ability ลดค่าป้องกัน ก็จากที่ดู skill เขามาแล้วนะครับก็ ตัวเขาท่าหนึ่งเนี่ยมันจะปล่อยท่าคล้ายๆริวกะครับมันจะปล่อยไปข้างหน้าปล่อยเส้นออกมาข้างหน้าท่าสองก็ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นระเบิดข้างหน้าเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็จำไม่ได้ส่วนท่าสามจะเป็นเหมือนดูดนะครับดูดมาตรงกลางแล้วระเบิด อยู่ข้างๆก็โดนนะครับแต่ มันน่าจะนับเป็นจำนวนฮิตนะครับก็เป็นไปได้ให้ดูดมารวมตรงกลางก่อนเขาจะเสกของขวัญมาปิดแล้วก็ระเบิดนะครับสำหรับมัตสึโมโตะนะครับก็ ถือว่าทำมาค่อนข้างปกตินะครับก็ผมยังไม่ได้เห็นความหวือหวาของทั้งสองตัวนี้เลยนะครับทั้งสองตัวนี้ก็ผมมองว่ายังอยู่ในสภาพที่แบบเฉยๆนะครับยังไม่ได้แบบดูว้าวอะไรเกินไปนะครับก็เป็นตัวเทศกาลนะสำหรับคนที่อยากได้ก็ ลองเปิดดูนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยสำหรับตู้นี้นะครับก็เป็นฮินาโมริโมโมะนะครับเป็นเผ่ายมทูต เป็นตัวละครสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นสาย SP เป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือตีสีแดงนะครับเป็นผู้สังหารยมทูต นะครับถ้าไม่ตายเนี่ย สร้างความเสียหายอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ด้วยนะครับแผลฉกรรจ์แล้วก็เหมือน ตัวละครตัวอื่นๆนะครับเขามีสถานะแผลฉกรรจ์ทุก skill นะครับท่า1ท่า2ท่า3หรือตีปกติมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์หมดเลยนะครับ skill หนึ่งของเขาจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับให้นึกถึงพวกตัวพุ่งปกติพื้นๆนะครับพวกตัวพุ่งไปต่อยข้างหน้าหรือตัวพุ่งไปแทงดาบข้างหน้านะก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับสำหรับฮินาโมริท่าหนึ่งก็จะเป็นพุ่งระยะสั้นๆนะไปข้างหน้าส่วนท่า2จะเป็นการ ดูดเข้ามาหาตัวเองแล้วก็ ระเบิดออกไปนะครับคือดูดมาก่อนมันจะเป็น2ฮิตนะครับก็คือดูดมาแล้วค่อยระเบิดตุ้มนะครับก็ มันต้องอยู่ระยะประชิดนิดนึงนะครับที่เพื่อจะทำให้ฝ่ายโดนครบหมดส่วนท่า3ก็ระเบิดทั้งจอนะครับก็เหมือนตัวอื่นๆนะครับก็เป็นการระเบิดทั้งจอก็ถามว่า skill ทำออกมาได้ดีไหมก็ โอเคอยู่นะครับยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของลิงก์เขานะครับลิงก์เขาก็คือลด cooldown 12% นะครับลิงก์คือลด cooldown 12% ability ที่เขาได้นะครับคือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหาย skill นะครับอีก 20% เพิ่ม hit skill แล้วก็เพิ่มความเสียหายทำให้ตาย 40% มีบวกเวลาติดสถานะผิดปกตินะครับที่ฝ่ายติดแผลฉกรรจ์เนี่ยบวกเพิ่มอีก2วินะครับแผลฉกรรจ์นี้ก็ทำ burn ความเสียหายอีกฝ่ายเหมือนติดเผานะครับแล้วก็ ใบอีกฝ่ายไปในตัวด้วยคืออีกฝ่ายไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับเมื่อติดแผลฉกรรจ์แล้วก็เลือดลดตลอดเวลา แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ อีก 40% นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์นะครับตัวละครไหนที่ติดแผลฉกรรจ์แล้วเจอโมโมตีซ้ำเนี่ย จะแรงขึ้นอีก 40% นะครับ แล้วก็มีหลบฉุกเฉินบวกอีก1ส่วนนี้คือ ability ที่ทำให้เขาดูมีประโยชน์และเก่งนะครับก็คือ ability เพิ่มน้ำหอมที่ได้รับนะครับก็คือตัวละครเขาเนี่ย เป็นตัวละครสีฟ้าเมื่อเขาลงน้ำหอมสี แดงนะครับสีแดงก็จะเพิ่ม น้ำหอมบวกไปฟรีๆ5อันนะครับสำหรับการลงตัวละครสีแดงนะครับก็ เป็น ability ที่ไม่สามารถทับกันได้นะครับมันไม่ทับกันเพราะฉะนั้นลงกับเพื่อนกัน อีก3คนรวมเราเป็น4ก็บวกไปฟรีๆนะครับ20อันนะครับถ้าลงกับเพื่อนเป็นฮินาโมริหมดเลยถามว่า ตัวละครนี้เก่งไหม ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้ครับก็สามารถเอาเขาไปโซโล่น้ำหอมได้นะครับถ้าเราเล่นปกติของเราเนี่ยเราสามารถเอาไปโซโล่น้ำหอมได้ปกติแบบ ถ้าเราบังคับเนี่ยไม่ตายแน่นะครับถ้าเกิดเราเล่นดีๆนะครับก็ถือว่าเอาไปลงได้ครับไม่มีอะไรยากเกินสำหรับฮินาโมรินะครับถ้าเอาไปเล่นมัน ทั้ง3ตัวเนี่ยคือเล่นได้หมดเลยมันไม่มีตัวไหนอ่อนแอทั้ง3ตัวนะครับก็ถือว่าใช้ได้หมดส่วนฮินาโมริก็จะมีพิเศษตรงที่ผมบอกก็คือน้ำหอมนะครับ ตู้นี้ ผมผ่านครับผมไม่เปิดเพราะว่า มันไม่มีตัวไหนที่ผมอยากได้เท่าไหร่นะครับก็ มีฮินาโมริที่อยากได้สุดนะครับแต่เพชรผมก็ค่อนข้างเหลือน้อยแล้ว ผมก็ไม่รู้เอามาทำไมครับเพราะว่าผมมีตัว drop น้ำหอมจริงแต่ผมเป็นพวกสายขี้เกียจนะครับไม่ได้ลงน้ำหอมเลยนะครับไม่รู้ว่ามีตัว drop น้ำหอมเพิ่มไปทำไมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก็บเลยน้ำหอมผมเลยจะ ไม่เปิดนะครับอาจจะเปิดแค่1 step 2 step นะครับไม่แน่อาจจะเปิดแค่1 step หรือ2 step ถ้าเกิดมีรีวิวก็คงจะเปิดได้นะครับก็อาจจะเปิดแค่นั้นนะครับแล้วก็ผมเก็บเพชรไว้รอเปิดตู้มาสกิด้วยนะครับส่วนสำหรับคำแนะนำสำหรับผมนะครับคนที่อยากเปิดตู้นี้นะครับ หาโมโมะให้เป็นหลักนะครับได้โมโมะแล้วก็จบครับไม่ต้องไปต่อนะเพราะว่ามาซุโมโตะกับ ริลุกะนะครับมันไม่ได้ดูเก่งเวอร์มันดูธรรมดาธรรมดานะสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไปดู gameplay แล้วผมว่ามันยังธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วก็ ability ก็ไม่มีอะไรที่ดูว้าวนะ quality ก็ดูเป็นพื้นฐานปกตินะครับสำหรับตัวสาย SP แล้วก็มีสถานะเข้าเกี่ยวข้อง โมโมะเนี่ยถ้าไม่มี ability ที่ drop น้ำหอมเนี่ยผมว่าตู้นี้มันจะเงียบมากเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษส่วนตัวละครทั้ง3ตัวใครที่เป็นแฟนคลับเขานะครับหรือเป็น FC เขา ตัวไหนก็แล้วแต่ก็ ขอให้ได้ตัวที่ต้องการนะครับก็อย่าลืมนะครับว่านี่คือกลางเดือนจะมีตู้สุดท้ายก็คือท้ายเดือนนะครับรอติดตามกันได้แล้วก็ ท้ายเดือนจะมีอะไรพิเศษก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีกิจกรรม แจกอะไรมาให้นี่แหละครับเพราะว่า ปีใหม่ทั้งทีก็จะมีอะไรแจกมาให้นะครับ ท่านก็ ใช้เพชรอย่างเหมาะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะเกิดท้ายเดือนเป็นตู้แปลกๆเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะเป็นแบบตัว limited หรืออะไรพวกนี้ก็ไม่แน่นะครับหรืออาจจะเป็นแค่ตัวเทศกาลปีใหม่อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับครั้งแรกผมก็ไม่คิดว่าเคแลบ จะกล้าเอาตู้เทศกาลออกแต่มันเคยเกิดมาแล้วกับตู้ฮาโลวีนนะครับที่เขาเอาออกมาเพราะฉะนั้นปีใหม่อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนั้นก็ เหลือเพชรไว้รอดูกันได้บ้างนะครับเหลือเพชรเอาไว้รอดูตู้ ช่วงท้ายเดือนด้วยนะครับอย่าทุ่มกับตู้นี้จนหมดนะครับก็ตามที่บอกไปว่าเปิดนะครับ เป็นไปได้ ให้ได้ฮินาโมริแล้วก็พอไปเลยครับหรือ ไม่ได้ก็พอไปเลยครับถ้าเกิด5 step แล้วยังไม่ได้ก็ผมว่าควรพอนะเพราะมันก็ 1,001 แล้วอย่าไปทุ่มเยอะนะเพราะว่าในตู้ก็ไม่มีตัวไหนที่ดู ว้าวมากเท่าไหร่นะครับมีแค่ฮินาโมริที่เพิ่ม drop น้ำหอม ก็นี่คือสำหรับตู้รวมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีคือตู้แยก เดี๋ยวเราจะไปดูตู้แยกกันนะครับ ตู้แยกเนี่ยก็จะมาต่อเลยครับต่อจากวันที่27นะครับก็จะเป็นตู้ของฮินาโมริต่อเลยนะครับเป็นตู้เกี่ยวกับฮินาโมริต่อเลยก็จะมีตัวร่วมแจมที่ โคตรบัดซบอยู่นะครับนั่นคือเทสลานะครับคือ มีเขาตู้ไหนนะครับผมได้เขาตู้นั้นทุกรอบนะครับไม่รู้ว่าดวงเราเป็นอะไรกับเขานะครับมาบ่อยมากก็ประมาณนี้สำหรับตัวร่วมแจมก็ หน้าตาคุ้นๆนะครับมีลูเคียนะครับเพิ่มลิงก์ 14% นะครับสำหรับใครที่ขาดสำหรับสีเขียวก็ได้มาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดหมด จากวันที่2เอ้ยใช่วันที่2นะครับวันที่2มกราแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเข้าสู่ตู้มัตสึโมโตะนะครับเป็นมัตสึโมโตะต่อเลย นะครับก็อยู่จนถึงวันที่9นะครับนี่ก็คือตัวร่วมแจมนะครับเคมจินี่น่าจะหลอนกันหลายคนแล้วเพราะว่ามาบ่อยมากนะครับถ้าหมดวันที่9เสร็จก็ ต่อเลยครับลิลุกะวันที่9นะครับตัวหน้าตู้นะครับก็จะเป็นลิลุกะ แล้วก็จะมาตามด้วยตัวพวกนี้เทสะซันเงสึนะครับผมมีไปแล้ว6ตัวนะครับสำหรับซันเงสึ แต่ละตัวก็หลอนๆทั้งนั้นเลยนะครับใครที่อยากเปิดแยกก็ลองเปิดดูก็ได้ครับแต่แนะนำถ้าอยากเปิดตู้แยกจริงๆอ่ะ เปิดแค่โมโมพอนะครับลืมบอกไปนะครับว่าเกี่ยวกับตู้แยกเนี่ยก็ rate จะอยู่ที่ 5% นะครับ 5% เหมือนตู้อื่นๆนะครับตู้ที่ผ่านๆมาเมื่อก่อนก็จะมีการันตีแค่2 step เท่านั้นก็คือ step ที่5กับ step ที่10นะครับจะมีการันตีแค่นี้นะครับสำหรับคนที่อยากเปิดหาก็ลองเปิดหาดูก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ข่าวกาชาใหม่นะครับใครที่จะเปิดผมก็ขอให้ได้นะครับขอให้ได้กันทุกคนนะครับ ส่วน อัปเกรดดาวแดงใหม่ก็3ตัวนี้นะครับก็เป็นอุรุรุแล้วก็ลูเคียกับลิลูกะนะครับ เอาลิลูกะมันมีคริสต์มาสแล้วเนี่ย ทำไมมันออกลิลูกะอีกวะ อันนี้ผมก็งงนะครับคริสต์มาส2อันเลยดีนะ <laughs> ซึ่งปกติตัวเทศกาลมันก็ซ้ำๆไปแบบนี้นะครับเปลี่ยนรูป art อะไรพวกนี้เปลี่ยนลูกเล่น skill ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ได้โปรดนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามผลงานของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ